สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านนานะครับ ในการเรียนการสอนวันนี้เราจะให้น้องๆพาไปดูอาชีพต่างๆนะครับเริ่มเลยครับ
เอาอาชีพอะไรกันดี
ที่โรงเรียนบ้านนาก็จะมีร้านขายขนม
นี่
นี่มีร้านขายขนมด้วย ตอนเลิกเรียนแล้วอ่ะน้องๆเคยกินขนมหน้าโรงเรียนไหมอร่อยมาก
ใช่ แล้วก็มีโรงอาหารตรงนู้น
ๆใช่แต่ว่าวันนี้มันมืดแล้วนะสิพ่อแบงค์คิดว่าเราไปวัดกันไหม
เฮ้ย
มืดแล้วเราไปวัดไปได้
พ่อให้เหรอ
ไปดูซิว่าที่วัดอ่ะก็จะมีพระมีมัคคทายก
มีผี
มีผีด้วยเหรอเฮ้ยน้องไบร์ทบอกว่าที่วัดมีผีด้วย
มีผีทุกคืน
จริงป่ะ
ใช่
จริง
อันนี้นะครับก็จะถึงวัดแล้วอันนี้ดูป้ายสิวัดบ้านนา
นี่ ป้าเราไปเลือกกันไหมว่าเอาสีอะไรอ่ะว่าเอาตัวอะไรอ่ะ
โอ้ โหไบร์ทแล้วตรงนี้มีอะไรอ่ะ
เราเก็บเห็ดได้
มีเห็ด
โหเก็บเห็ดได้เราเก็บเห็ดทำไมเหรอครับ
โอ้
อุ้ยบิงเป็นไร
เฮ้ยนั่นไง เดี๋ยวเราออกก่อนเดี๋ยวเราออกก่อนเราเจอผี
อ้าว จริงปะเนี่ย
จริง
โห
อุ้ย
ทุกคนครับ
นั่นน่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะน่ะ
ทุกคน อุ้ยถ้าเราออกมาจากวัดเรารอดไหม
นี่ เรา
รอด
ต้องเอาอันนี้มา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ว้าวนี่ได
ที่พ่อรู้มาถ้าเราอยู่วัดอ่ะจะไม่มีผีนะเพราะที่วัดมีพระเยอะ
้
ใช่ไหมผีต้องกลัวพระสิ
ใช่ ใช่
อ้าว แล้วรู้ไหมทำไมที่วัดมีผีล่ะเพราะว่าถ้าคนตายเขาก็เอาไปไว้ที่วัดใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่เหรอผีแต่ผีเกมนี้ไม่น่ากลัวนะครับเป็นแบบเกมจำลองเดี๋ยวเราลองเข้าไปวัดเราจะเข้าได้ไหม
เข้าแล้วเราต้องวิ่ง
วิ่งไปวิ่งเลย
เดี๋ยว
อุ้ยวิ่งโดนเตะเหรอ
ไม่
อะไรครับ
เราต้อง
อุ้ยเสียงอะไร
ทำให้มัน
โหที่วัดมีแทมโพลีนด้วยเหรอ
ใช่
พ่อ เราต้องไปใกล้ๆมันถ้าเรามีนี้แล้วอะ
ไบร์ทถ้าเราไปใกล้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พ่อดูนะ
ไหนอุ้ย ผีเตะก้น
พ่อ
<laughs> ตัวเราลอยเลย
แต่ถ้าเราไปใกล้ๆถ้าเรามีอุ๊ย
อุ้ย น้องบิงก็กระเด็นอุ้ยไบร์ท
หนูหัวทิ่มแล้ว
พ่อหนูไม่ไหวแล้ว
งั้นเราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า โห
ไปดูสถานีตำรวจกัน
ตู
เดี๋ยวเรา
ไปดูห้องโรงพยาบาลก่อนได้ไหม
ไปโรงพยาบาลกันก่อนเราจะไปดูอาชีพนางพยาบาลแล้วก็อาชีพคุณหมอกันครับ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลอยู่หลังโรงเรียน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox กับ
ใช่
map บ้านนาซิตี้ใช่ไหม
ใช่ซิตี้บ้านนา
ซิตี้บ้านนาครับ
ไม่ใช่บ้านนาซิตี้พ่อ
บ้านนา
เป็น map ของคนไทยเลยเนาะ
พูด
map ใหญ่เหมือนกันเนาะบาย
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองไปที่โรงพยาบาลกันมีคนป่วยไหมมีคนไข้ไหม
จะมีการยิงกันด้วย
ฮะ
จริงๆไม่ใช่ที่โรงเรียน
ที่โรงพยาบาลเขายิงกันด้วยเหรอ โอ้โห อุ้ยน่ากลัวตอนนี้นะครับอุ้ย
จับ
เช้าแล้ว
เช้าแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เดิน
แล้ว
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
มาถึงโรงพยาบาลแล้วนี่อ๋อเขาเรียกว่าอนามัยบ้านนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กข้างในก็จะมีหมอกับพยาบาลแค่คนเดียว แต่ว่าวันนี้คุณหมออยู่ไหนกันก็ไม่รู้เตียงว่างหมดเลยน้องไบร์ทแกล้งเป็นคนไข้เลยดูแขนกับขาน้องไบร์ทสิส่วนน้องบิงเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
ถ้าเข้าไปในนั้น
อ๋อเป็นที่ตรวจหัวใจหัวใจเต้นตุกตักเลยบิง
มันจะ ต่อดี
แล้วตรงนั้นน่ะอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเป็นบ้านทรงไทยเหรอ
บ้าน ใช่
อ๋อนี่ทุกคนบ้านคนไทยสมัยก่อนจะเป็นบ้านยกสูงแบบนี้ นี่เคฟอาวุธด้วยอุ้ยแล้วข้างในมีใครอยู่วะ อุ้ยนี่มันโจรเหรอนี่มันห้องขังนี่นะ อุ้ยทุกคน ไปจะเปิดห้องขังให้เขาเหรอ
เสพยาบ้าออกมานี่
เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น เฮ้ยมีเสียงอะไรอ่ะ
เสพยา เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่
เฮ้ย โอ้ไบ
อะไร
มันมีคนเสพยาเสพติดติดคุกอยู่ตำรวจจับ <laughs> เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะได้ยินปะ <laughs> ปุ๋ยเราเจอห้องขังเฮ้ยแล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้ไปไหนครับ
ไปต้นคริสต์มาสไหม
อุ้ยตกน้ำ
ไปดู
ห้า
ต้นคริสต์มาสไหม
อ๋อตรงนี้เป็นต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสเล่นได้ด้วยนะพ่อ
วัว อุ้ย
เหรอเล่นได้ไหม
พ่อมาดูสิ
มีซานตาคลอสด้วย
เรารับของขวัญได้นะ
ใช่
วู้
เราต้องไปตรงนั้น
อ๋อ
หนูเคยแล้ว
เขาให้เราไปที่โรงพยาบาลก่อนเหรอ
ใช่อะเรา
ใช่
อ๋อมีภารกิจด้วยเหรอได้เราจะมาเล่นสไลเดอร์กันเหรอ
ค่อยไปได้ไหม
หนูรอหนูด้วย
รอหนูด้วยรอหนูด้วยเดี๋ยวเราลงสไลเดอร์ขี่ม้าซานตาคลอสพร้อมกัน
มา
โหขึ้นคันเดียวกันเลยครับ อุ้ยโอ้โหโอ้โห ไหลแรงเหมือนกันน่ะอุ้ย
เราต้องไปอีกอันนึงหรือเปล่าอีกอันนึงอ่ะอันนี้
ติดมันติด มันติด
ไป
ไปเราจะไหลลงไปแล้วครับโอ้ยโอ้
เฮ้ ย
ยโอ้ย
อ้าวติดอีกแล้ว
คว่ำ คว่ำ
ทำไมติดอ่ะ
ใช่สไลเดอร์มันไม่ลื่นเลยไบร์ท ไหนไบร์ทพาไปจุดที่ไบร์ทชอบสิ
คือที่หนูชอบ
ใช่ที่ไบร์ทเล่นนะ
ที่บาชอบมากเหรอ
ใช่ที่ไบร์ทเล่นไบร์ทจะทำอะไร
หนูชอบที่โรงเรียน
อ๋อน้องไบร์ทชอบไปโรงเรียน
เปิดเพลงชาติไทยได้ด้วย
จริงปะ
จริง
อ่ะเปิดเพลงชาติไทยได้
ใช่
เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูไหมนี่
ไหนเปิดยังไง อ๋อมีวิทยุอยู่ โหเหมือนจริงเลยครับทุกคน อ๋อที่โรงเรียนนี้เหมือนตอน8 โมงเช้าเลยอะ
ใช่
ต้องแต่งต้องแต่ง
ธงชาติและเพลงชาติไทย
โอ้โหมีพูดแบบนี้ด้วย
เป็นสัญลักษณ์
ใช่
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
เออ
เป็นไหม
ด้วยความภาคภูมิใจ
มันเหมือนเลยอ่ะ
ใช่
ในเอกราช
เหมือนมากเลย
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เหรอเหมือนตอน เคารพธงชาติเนาะ ไหนสิเออ <laughs> เหมือนเลย น้องบิงร้องเป็นไหมตอนที่หนูไปโรงเรียนเขาเปิดเพลงนี้ไหม ไม่เปิดหรอไบร์ทเขาเปิดไหมที่โรงเรียนเปิดใช่
เปิด ทำไมจะไม่เปิดล่ะ
อืม
แต่มันไม่
โอ้โหพอไบร์ทเดินแล้วเสียงมันเงียบเลยถ้าร้องเพลงชาติเสร็จแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ขึ้นเข้าห้องเรียนใช่ไหม
จะแต่งตัวเป็นนักเรียนก่อน
ไปแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนเลยครับนี่ นักเรียนไบร์ทเปลี่ยนชุดแล้วไปเข้าห้องเรียนเลยครับบิง
อ่ะคุณครูอ่ะ
บิงอยู่ไหน อ๋อบิงอยู่นี่บิงอยู่นี่
คุณครูล่ะ
หนูเป็นคุณครูจ้ะ
น้องบิงเป็นคุณครูแล้วเหรอโอเค
ใช่
คุณครูบิงสอนนักเรียนด้วยนะวิชาภาษาไทย
ไปเข้าไปเลย
ว้าย
โอ้มีห้องเรียนจำลองด้วย เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังห้องคือรูปใครอ่ะ เฮ้ยมีลูกนายกด้วยเหรอ นายกที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่ <laughs> มีรูปลุงตู่ด้วยทุกคน <laughs> เออมันมีได้ไงอ่ะ แสดงว่าเป็นแมปของคนไทยจริงๆด้วย
ใช่จริงๆเลย
มีรูปลุงตู่ด้วย
หนูคุยกับใครก็มีแต่คนไทย
เหรอ
ใช่
อ๋อเราลองไปเดินดูสำรวจแมปนี้กันไหมว่ามีอะไรอีก
ไป เดี๋ยวหนูขอขยายแมปก่อนนะ
จ้ะ
ขยายแมป
โอ้แมปกว้างมาก มีอีกเยอะเลยอ่ะ
พายเรือได้ด้วยพ่อ
เหรอ
ใช่
ไปเราลองไปดูสำรวจแมปกันว่ามีร้านอะไรบ้าง
เดินเร็วหรือเดินปกติ
เดินนี่ร้านแรกเลย
ร้านนี้
นั่นแหละ โหมีการยิงกันด้วยครับเนี่ยไบร์ท
ฉันไม่ได้ขโมยอะไรนะ
เขามีการปล้นร้านขนมเหรอ
ขอแอบก่อน
อุ้ยทุกคน เราต้องแจ้งตำรวจหรือเปล่าไบร์ท คนนั้นเขาเป็นคนใจร้ายอ่ะนี่มันขนมโบราณนี่นาร้านเนี้ยทำยังไงดีไบร์ทนี่ไงตำรวจอยู่นี่คุณตำรวจครับ
อ้าวมันจะยิงไป
อุ้ย
ต้องหนีก่อน
อ้าวคุณตำรวจไม่ช่วยเหลือเลยอ่ะคุณตำรวจยืนเฉยเลยตำรวจหุ่นยนต์หรือเปล่าอ้าวแล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
เป็นผู้ที่สร้างแบบนี้
อ๋อเขาทำการประกวดอะไรหรือเปล่า1 2 3
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่าน
อันนี้อะไรครับ
ชาวชาว
เฮ้ย
มานะครับ
ลาว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว
ชาวก๊วยชากังลาว
ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
โอ้ อุ้ย
ซื้อไหม
เฉาก๊วยนั้นนะครับ
พ่อแบงค์
เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำ
เหมือนตอนได้ยินที่ปั๊มเลยอ่ะ
ใช่
เข้าจาก
เนี่ย
ประเทศจีนนะครับ
อ๋อใบซื้อมาแล้ว
เรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
29 บาทอุ้ยคนนั้นก็ตามยิงเราอยู่เรื่อยเลย
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้
ตอนที่เรากินเฉาก๊วยอยู่อ่ะ
เนี่ย
นั้น
ขอคนนี้ก่อนนะ
โอ้หนีก่อนหนีก่อน
ตรงนี้แหละกินตรงนี้แหละ
โอเค <laughs> เฉาก๊วยชากังลาวครับเฉาก๊วยชากังลาว
หนูไปหารถก่อนนะหนูจะ
โอ้ใบเจอเพื่อนครับทุกคน
ใช่ไปเจอเพื่อนมันจะบอกว่าว่าไง
น้องใบเจอเพื่อน
นี่ไงทำไมไม่มีคนมายิงหนูเลย
ว่า
หนูมาตรงนี้นั่นเนี่ย
อ๋อเขาถามไบร์ทว่าชื่ออะไร
ไม่มีคน
ใช่
ไบร์ทก็บอกสิไบร์ทชื่อไบร์ท หรือไบร์ทเฉยๆก็ได้ นี่
นี่ ไม่มีคนถามแบบนี้เลยนะ
เหรอเจอคนแรกเลย
ใช่เดี๋ยวจะถาม แต่คนนี้ถาม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงหมาหอนปะ แสดงว่าที่วัดอ่ะ มีผีอีกแล้วสิ
ใช่
โอ้เราไม่ไปแล้ววันนี้ ไปไป
เป็น
เราไปดูร้านต่อไปกัน
นี่ไหม
ใช่ร้านที่เรายังไม่เคยไปอ่ะอันนี้คือร้านอะไรครับ โอ้โหอันนี้คุณพ่อครัวเขาทำ อ๋อทะเลทะเลส้มตำส้มตำ โหมีร้านส้มตำด้วยเห็นไหมอาหารไทยที่ต่างชาติชอบมากก็คือส้มตำ แล้วไบค์ขับรถได้ปะ
แต่ว่า แมวบอกว่า
เงินหนู 14
พ่อ
จ๋าโลกจ๋า
ดูสิมันมีแมวด้วย
ใช่ใช่
ซื้อได้แล้ว
ใช่อันนี้เป็นรถเขาเรียกว่าจักรยานสามล้อนะเป็นสามล้อถีบเป็นสามล้อโบราณเลยเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเป็นคนสมัยเก่าอ่ะก็จะได้นั่งสามล้อแบบนี้แหละ โอ้โหมันถีบยากนะ โอเค
แต่หนูสิบ
โอเคไม่เป็นไรไบร์ทแล้วอันนี้อะไรใช่ห้องขังไหมที่เราเคยไปปะ
แต่หนูถีบได้นะ
ใช่ที่เราไปเมื่อกี้
ไหนลองดูซิมันมีเสียงอะไรไหม
มี
ไหนลองกดซิ
พ่อ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสพยาบ้าออกมานี่
วัยรุ่น เฮ้ย
เสพยา เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรา
ไปดีกว่าคนนี้เขาเมายา
หนีก่อน หนีก่อน
หนีไปดูร้านต่อไปร้านต่อไปเป็นบ้านคนหรือว่าร้านอาหารนี่อันนี้อาหารตามสั่ง
ไม่ไปตามสั่งก็ไม่ต้อง
ไม่ตามสั่งก็ไม่ต้องแดกเฮ้ย พูดไม่เพอเลย
ร้านใช่
อันนี้ร้านน้ำสมุนไพร
ร้านน้ำสมุนไพรหนูเคยซื้อ
เหรอ
อันนี้บ้าน
บ้านเข้าไปดูบ้านได้ไหม
เราสร้างบ้านหลังนี้เหรอ
อันนี้คือบ้านของเพื่อนเหรอ
สร้างไหม
อู้
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านของใคร
เราเข้าไปดูได้ไหมครับ
พ่อหนูมีรถแมวด้วย
เข้าไปเราก็ต้องซื้อ
เหรอ
พ่อหนูมีรถแมวด้วย
นี่
จ้า อันนี้เราซื้อบ้านได้เหรอไบร์ท อ๋อที่ซิตี้บ้านนาเราต้องหาซื้อบ้านด้วยนะ หรือว่าเราจะอยู่บ้านคนอื่นก็ได้แต่บ้านหลังนี้โล่งมากเลยไม่มีอะไรไบร์ทลองเปิดวิทยุสิมันจะเป็นเสียงอะไร
อ๋อเป็นเพลง
อ๋อเป็นเพลงต่างๆเป็นเพลงพรปีใหม่เป็นเพลงต้นไม้ของพ่อ
หนูเปิดเพลงได้ไหม
อ๋อเก็บทรงไม่อยู่
เอาไหม
<laughs> มีเพลงเก็บทรงไม่อยู่ด้วย
เฮ้ย
ไหนลองเปิดแป๊บหนึ่ง
พ่อดูดูไอ้เด็ก
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้น
พ่อ
อ่ะพอพอ
กันเลยนะเก็บ
เดี๋ยวโดน
พ่อ
ส่งไม่อยู่
ลิขสิทธิ์
พ่อ
มันเป็น
โอเคไปงั้นเราไปดูต่อครับว่าไงครับบิง
พ่อ
น้องบิงจะไปเข้าวัดอีกแล้วอ่ะไบร์ทไบร์ทเร็วไบร์ทไปช่วยน้องหน่อย น้องบิงติดอยู่ในวัด
วัด
เอาละครับทุกคนเกิดเรื่องฉุกเฉินอีกแล้วน้องบิงเข้าไปทำอะไรไม่รู้ในวัดอ่ะตอนกลางคืนน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันน่ากลัวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไบร์ทบิงขี่รถแมว
ขึ้นไหม
บิงมีจักรยานแมวเหรอ
ไม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
มันขึ้นมันเอ้า
มันขึ้นได้แค่คนเดียว
โอ้เช้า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 แล้วอุ้ยอุ้ยผีเขาเป็นไร
พี่ไว้
ผีโกรธ
อ่ะ พอตอนเช้าแล้วผีเขาร้อนเหรอ
พี่ไว้ พี่ไว้ดูสิ
อุ้ยลูกสองคนเลยอุ้ยลูกตายแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยผีเขาเป็นอะไรอ่ะไบร์ทถ้าอย่างนี้ไบร์ทเข้าได้ปะ
พี่ไว้
ผีโกรธ
ผีโกรธครับทุกคนเฮ้ยเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้อุ้ยน่ากลัวมาก
หนูมีแมวด้วย น่ารัก
ใจ
ไปแล้ว
พี่ไว้ พี่ไว้อยากเอาแมวเหมือนหนูไหม
อย่า
ถ้าพี่ไว้อยากร้องพี่ไว้ตามหนูมา
โอเคไว้อยากเอาแมวไปก็เลยตามนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาแมวสักตัวหนึ่งเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราใช่ไหม
ใช่ อันนี้หนูมีแล้วหนูจะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้โหตรงนี้เขายิงกัน
ทำให้ไว้เดี๋ยวจะ
ตรงนี้เขายิงกัน
ตกใจ
โอ้โหโห บายบาย
ใบเป็นเด็กใบเป็นเด็กใบไม่เกี่ยวใบไม่เกี่ยว
บายเป็นเด็กบายเป็นเด็ก
พี่ไบร์ท
บายเป็นผู้หญิง
ไง
ไป
บิงเราต้องไปเอาแมวที่ไหนครับบิง
ไหนแมว
ตามหนูมา
เนี่ยถึงแล้ว
เราต้องตกปลาให้ได้สองตัว
อ๋อถ้าเราอยากได้แมว
เราต้องตกปลาให้ได้สองตัว
เหรอแล้วบิงตกได้แล้วเหรอ
ใช่ หนูก็เลยได้แมวมา
อ๋อ เอาครับทุกคนวันนี้เรามีภารกิจครับ เราต้องตกปลาให้ได้2ตัวเพื่อแลกกับแมวครับ
เราต้องป้อนแมวด้วยนะ กดไปที่แมว
เราต้องได้ปลาใช่ไหม
อุ้ย
ปลา
อุ้ยปลากระเบน
อุ้ยได้ปลากระเบน
ให้
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
หูไบตกได้ไวมาก อุ้ยทุกคนเราจะมาหาสัตว์เลี้ยงนะครับแต่ว่าเราต้องหาอาหารให้
หยุด
อุ้ยปลาปลา
แมวก่อน
ป้อนป้อน
กระเป้าเหรอพ่อ
ปลาตาโตใช่
ป้อนป้อน กด อีกอันหนึ่ง
คุณต้องหาปลาให้แมว อุ้ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ปลาอันนี้มัน ได้นี่
คุณได้แมวแล้วทุกคน
ใช่
อุ้ยบิงไปได้แมวเหรออุ้ยมาแล้ว
มัน
โอ้โห
น่ารัก
น่ารักอ่ะ นี่เป็นแมวสีขาวดำด้วยแล้วเราขี่แมวต้องทำยังไงอะบิง
บิงขี่ยังไงอะ
นี่ไง
นี่
ข้างบนข้างบนไปได้ นี่เป็นแมว speed แล้วโหแมวแรงอ่ะ โอ้โหแมวแรงแมวแรง
หนูตาย
โหแมววิ่งแรงมาก ตอนนี้เราได้สัตว์เลี้ยงแล้วอ้าวน้องบิงโดนอะไรครับ
หนูตาย
ยิง
บิงโดนเขายิงเหรอ ไบร์ทโดนยิงก็ตายได้เหรอ
ใช่ตายแล้ว
โอ้ถึงว่าเราต้องหลบเวลาเขายิงกัน
ไป
ตรงวัดอะเรายังไปไม่ทั่วเลยเราไม่เคยไปวัดตอนกลางวันเลยเราไปดูกันไหมว่าตอนกลางวันมันมีงานอะไรไหม
ลองไปดูข้างในสิ
อ้าวพอเรามาถึงวัดอะก็ใกล้จะมืดอีกแล้ว นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นโบสถ์
ข้างในเป็นแบบนี้
ข้างใน มีพระองค์ใหญ่ มีรูปอะไรอะ
อีคืออะไร
มีรูปหลวงตาไบร์ทแล้วมีอะไรวางอยู่ตรงนั้นอะอ๋อหลวงพ่อชา ข้างหลังมีอะไร
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย มีที่นอนสงบอ่ะ
ใช่
ที่นอนสงบ
ข้างหลังเป็นแบบนี้แหละ
ข้างหลังวัดก็จะมีเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ ใช่ไหมมีน้ำมีเก้าอี้ให้นั่ง โหเหมือนวัดเขาทำเหมือนของจริงอะนะ
เราจะว่าจะเอาผีอะไร
โอ้เดี๋ยวก่อนอ๋ออันนี้ปอบหยิบอะเราจะไปกดปอบหยิบแล้ว
พ่อหนูไม่เข้าได้ไหมหนูไม่เข้าได้ไหมเดี๋ยวหนูออกไม่ได้
ข้างในนั้นเหรอ ข้างในนั้นมีอะไร ไหนลองเข้าไปดูสิ
พ่อหนูกลัวออกไม่ได้จริงๆมันออกไม่ได้เพราะเขา
เฮ้ยเราจะเข้าไปในป่าช้าเหรอเฮ้ย
มันไง
เฮ้ยนั่นไงปอบหยิบจริงด้วย
นั่นไง
เราเจอปอบหยิบครับทุกคน เราเจอปอบหยิบเราต้องลงโอ่ง
อุ้ย
เฮ้ย พูดดูหน้า
ออกไม่ได้แล้ว
ปอบหยิบดิ
ออกไม่ได้
อ้าว เราออกไม่ได้แล้วเหรอ
ออกถ้าเราจะออกเราต้องฆ่าตัวตาย
อุ้ยทำไมอะปอบหยิบขวางเราอยู่เหรอ
ใช่ออกไปเราตายเลย
จริงป่ะ
จริงๆ
เดี๋ยวเขาก็เดินหลบไม่ใช่เหรอ
จบเหรอ
หลบไหม ถ้าเรากดได้ป่ะ เฮ้ยอ๋อตอนเขากระโดดเดี๋ยวเราค่อยกด อุ้ยเราจะออกยังไงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย โดนเหรอตายเหรอ
โดน ไม่ตายยังไม่ตาย
เราจะออกยังไงอะ
เราต้องกระโดด
อุ้ยตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้ว
เรา ต้องฆ่าตัวตาย ออกไม่ได้
อุ้ยเราออกไม่ได้เราติด
กระโดด
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้
อุ้ยนี่ดูสิเราอยู่ข้างในอ่ะแล้วปอบหยิบไม่ให้เราออก ไม่เป็นไรไปบิงไม่เป็นไร อุ้ยหนีหนี
วัด วัด
หนี
ออกไม่ได้
ต่อ ออกไม่ได้
นี่ออกตรงนี้ออกตรงนี้
ออกไม่ได้
เดี๋ยว
เออออกมาแล้ว
ออกไม่ได้ เราเข้ามาแล้ว
อ้าวออกไม่ได้เหรอ เราต้องแอบในนี้เปล่า โอ้ทุกคนเราออกไม่ได้อะพอเราเข้ามาในบ้านปอบหยิบอะเราต้องฆ่าตัวตายเลยใช่ไหม อ๋อแล้วเราค่อยเริ่มใหม่นะครับ โอ้
หนูกด
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นะครับเราเจอปอบหยิบแล้วเราก็หนีออกมาไม่ได้ตอนนี้นะครับเรามาเริ่มใหม่ละตอนนี้เราจะไม่เข้าไปในบ้านตรงนั้นละเพราะเข้าแล้วมันออกไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงนั้นน่ะมันคือที่อะไรอะที่สีขาวๆตรงเนี้ย อ๋อที่เผาศพหรือเปล่า
ใช่ที่ผาส้ม
โอ้นี่ดูสิทุกคน
สิ มีรูปคนด้วย
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีรูปคนที่เสียชีวิตไปแล้วอุ้ย เมื่อกี้
อุ้ย
เอ้ากลายเป็นรูปบิงไปแล้วว่ะ โหมีรูปคนตายเต็มไปหมดเลย โห
ถ้าพ่ออยากเข้าไปในนี้พ่อเข้าไปในนี้เลย
อุ้ยแล้วมันมีเพลงอะไรอ่ะ
หนูเข้าไหม ให้หนูเข้าไหม
เข้าในไหน
นี่เข้าในนี้เหรอ
อุ้ยมันมีเพลงแบบนี้ด้วยอ่ะ
หนูเข้าไหม
เฮ้ยเราออกจากที่นี่ดีกว่าไบร์ท
ก็พ่อให้มา
โอ้โหมันมีเพลงงานศพด้วยไม่เอาไม่เอา เราไปที่อื่นดีกว่า
พ่อให้มา
<laughs> ก็พ่อไม่รู้
พ่อก็รู้นี่อุ้ย คุณ
ไปไหนต่อครับ เจออะไรครับไบร์ท
เป็นหมอก่อน
เกิดอะไรขึ้นโอ้ยเจอคนสลบอีกแล้ว
เดี๋ยวช่วยคนก่อน
น้องไบร์ทกำลังช่วยชีวิตเหรอ ว้าว
นี่
น้องไบร์ทเปลี่ยนเป็นหมอแล้วก็ช่วยชีวิตเขาได้
ใช่ นี่ไงที่หนูชอบ ไปถ่ายรูปได้นะ
อ๋อน้องไบร์ทชอบมาตรงนี้แล้วตรงนี้มีอะไรให้เล่นมั่ง
คำว่าซิตี้บ้านนามีสระน้ำ
โหจริงปะ
ใช่มีเป็นลำ
มีน้ำตกเหรอ
ใช่เป็นน้ำตก
โหทุกคนเรามาเจอน้ำตกในแมปซิตี้บ้านนา
สวยจังตรงเนี้ย
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อเรือเป็นเรือ
อ๋อเรือ
ไป ลงไปนะครับลงไปนะครับอีกนิดเดียวครับ โอ้โห โอ้โห ติดโอ้เรือมันติด ว้าวตูมโอ้โหเรือเรายังอยู่ครับ
สระได้
เจอขอนไม้ละ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ติดขอนไม้ โอเคครับทุกคนและสถานีสุดท้ายครับเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างวัด
เฮ้ยพ่อ
เราไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นโรงสถานีตำรวจหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เป็นสระน้ำ
นี่
เนี่ยอ๋อเป็นร้าน
ร้านขายข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่จานยักษ์
จานยักษ์
โหจานยักษ์เลย
ใช่ ตรงนี้คืออะไรครับลองขึ้นไปดูซิ
ไม่กิฟชอบแน่เลยตรงเนี้ย ถ้าเป็นจริงอ่ะ
อ๋อนั่งชิลเหรอ
ใช่
เป็นแบบนั่งกินคาเฟ่ แบบไทยๆนะมีก๋วยเตี๋ยวมีผัดไทยด้วย ไปนั่งชิงช้าได้ไหมไปนั่งเปเลย นี่ โหบรรยากาศสุดชิลเลย
เนี่ยนั่งตรงนี้ได้เลยเพราะสีฟ้า
ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะลากันไปเราจะไปปิดคลิปกันที่บนแท้งน้ำดีกว่าไหม
จากน้ำที่ไหน
ไปขึ้นแท้งน้ำเลย นี่เราจะขึ้นแล้ว ถ้าเราขึ้นมาบนนี้บนแท้งน้ำโหมองเห็นมุมกว้างเลย